กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านเด้อพบพ้อกับซองชะนีป่าอีกคือเก่าท่านผู้ชมเอ้ย คือแบบว่าตอนนี้เพิ่นก็กินข้าวกับ ต้มปลาใส่ผักขะแยงท่านผู้ชม
มาดีพี่น้อง
ข้าวจ้าเอาข้าวเหนียวมาให้แม่ใหญ่แน่ซุ
ข่าวเด้อ
เขียวอย่างไปเอาข้าวเหนียวมาแน่ ห่อนๆเอ้ยสวยเรียบร้อยแล้ว อันหน้าต่างทางหลังเพิ่นน่ะเฮาก็เปิดอยู่เพราะว่าเฮาถ่ายคลิปแล้วมันนั่น ตอนนี้แดดกำลังส่องเข้ามาเนาะ แดดส่องเข้ามาก็เลยปิดไว้ซะก่อน เพราะว่าสวยๆเฮาก็เปิดเบิดคู่ทางหั้นแหละให้อากาศมันปลอดโปร่งมันโล่ง เป็นไงยาย
มันคือเซ็ตสวยแหละลูกเอ้ยว่าสิไป
ชะนีว่าสิไปนครพนมตอนนี้
คือสิได้8 โมงยังบ่ได้ไป
ชะนีสิไปเองหั้นแหละเพราะว่า
มันสิได้กลับมาบ่
ผู้ใดก็บ่ว่าง น้องเคยชะนีก็บ่ว่างชะนีก็เลยสิเดินทางเองมื้อนี้ ยมยา
มากินข้าวร้อนมั้ย เฮ้ย มาไว้ลูกมา มาป้อนคนหน่อย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เขาก็กินข้าวแล้วบ่
โอเคกินข้าวโอเคกิน
ฮะ
โอเคกินกิน
แม่อันนี้นะหมอหมกว่า อันนี้ยาจะบ่ได้ เห็นเอาใหม่ หมอหมกรู้จักอยู่แล้ว เป็นเดือน
มาลูกหละมามามากินข้าวนำแม่มา มาลูกมา มาเลย
ไปกินข้าวน้ำใหญ่ไป
มาเลย มาไว้แม่ป้อนมา
จัดยาให้เพิ่นนำท่านผู้ชม อย่ามาให้แม่กิน แม่ตอนเที่ยงน่ะกินแต่อันนี้อย่างเดียวเด้อ ตอนแรกนะกินกับอัน ห้ามกินอันอื่นนะอันนี้สองอันเนี่ยคือให้กินมื้อละเทื่อนะ ให้กินมื้อละสองอันในยามแมลง หากตอนเที่ยงนะกินอย่างเดียวสีขาว แต่อยากกินข้าวเหนียวจะก็เอารสแม่ข้าวเหนียวข้างๆ
ไปแหละได้เบอร์ได้อิหยังเขาอยู่บ่ลูกเอ้ย
ได้แต่ที่อยู่เพิ่นแม่นะ
ได้ที่อยู่เขาเจ้า
ไปตามหา
โอ้ยมันสิบ่ อ๋อ
ทำมาเอาอัน ให้บุ้มเบิ่งมาเอาข้าวซ้ำเลย
ผู้ชายก็จะให้ผู้ชายไป
ข้ามไปเทถิ่มเลยเอาน้ำให้ไม่เอา ไปสักกาแฟไว้เลย สักหอม
ให้พออันเนยไปนำบ่
ไปหลายคน
ไปว่าบ่มีหมู่
ไปพออันเนยพออันเนยมีพาสปอร์ตบ่
นี่นะ
ก็ดีแล้วนะ
มันบ่เบิดนะบ่ของมัน
สิไปเบิ่งยาสมุนไพรมาให้เพิ่นลองเบิ่ง สมุนไพรแบบว่าเป็นต้นไม้นะแบบ
เบิ่งไปเบิ่ง มาพอไป
เอามาต้มพอแหละทางนครพนมพอแหละ
กันมีก็เอามาปรุงเด้อลูกเด้อ
โดยสิไปเบิ่ง คู่ทางอะไรเนาะ เพราะว่าเฮาก็อยากให้แม่ใหญ่จืดอัน เศร้าไวๆ เฮ็ดทุกอย่างทุกทางนั่นแหละ ก็ได้ซอยได้ก็คือซอยลงไป นะ
เอาเนี่ยมา
เพิ่นก็พังธรรมะไปนำ โอ้อันนี้มันเสียเลยมาสอบ
ยามันแล้วมันจะเป็นหยัง
ได้ซื้อมาให้ใหม่ แล้วก็ขึ้นมาละยุงกัดเฮาจนเต็มซาก เจโตยุง เป็นได้แม่อาการ ยังเมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
โอ้เพิ่นยังเมื่อยได้ท่านผู้ชม สดใส่น้ำนั่นแม่ เพิ่นอยากนักหัว เมื่อยแล้วก็นักหัว เพิ่นก็จ่อยลงบ่ท่านผู้ชม อาการเพิ่นก็ทั้งหลังก็ยังเจ็บอยู่ เบาแต่ว่าอันหน้าขาบ่ออกฮ้อนแหละท่านผู้ชมหน้าขาน่ะออกฮ้อนอยู่หน่อยนึง คือว่าไข้หั้นนะ แต่เก่าแห้งๆกว่านี้เพิ่นว่าคือไผไหม้ไผลวงเพิ่นว่า
เบิ่ง
กินข้าวกินน้อยนึงกินข้าวก็บ่ได้กินหลายดอกท่านผู้ชมว่า แต่เพิ่นว่า
กินหลายแล้วนะ
เพิ่นบ่อยากว่าซั่น
บ่อยาก
แม่ป้านกินได้ข้าวเหนียวนะแม่ จักคำสองคำ เทื่อว่าเรากินข้าวเจ้าบ่มันบ่อยากแล้วหั้นนะ แต่หมอเพิ่นก็ว่าให้กินได้อยู่ตอนเช้าข้าวเหนียว ตอนเที่ยงตอนแลงก็ให้กินนั่น ข้าวเจ้าว่าซั่น
เขายังบ่เป็นตาแล้วเขาถึงจะหนึ่งก่อน
นึ่งตั้งแต่ตี 5พอนะจน6 โมงเช้าจึงได้สวย1 ชั่วโมงหนึ่ง
แล้วโพด มันเห็ดเอเละละ
บ่
มาเขาบ่คัน
คันแม่น้องแก้มบุ๋มคันว่า
โอ้
ข้าวมันตากฝน ตากฝนปีกายนี่ ข้าวเบิดทงฝนตกอันเปียกแสะๆเลย ยายกำลังนั่งกินกระบวยกระบวยอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชม สดกินน้ำค่อยกิน ยายเพิ่นก็ย่างออกร่างกายอยู่เพิ่นหาก็ย่างเข้ามาเพิ่นย่างออกไปทางนอก ย่างแต่ตี 4พุ่นแต่ดึกๆตื่นแล้ว ตื่นเพิ่นก็นั่งสมาธิเป็นชั่วโมงพอเฮาเห็นนะ
ท่านเหนื่อยก็หนักบ่ได้ลูกเอ้ย
ก็ขอให้เจ้าเศร้าไวๆนะยาย
กายตนโตเราพี่ไปเห็ดซอยกันบ่ได้
แม่นต้องเฮ็ดเอง
ใจใส่กันกับบ่ได้
แม่น
เฮ็ดเองทำเองคันสิรอดก็รอดบ่รอดก็ถือว่าอยู่ในพระพุทธพระธรรมนี่บ่เป็นหยังตายก็ถือว่าฮอดอายุ
ขออายุไข
อืม
ก็ขอให้ยายเศร้าไวๆเด้อ อยู่กับลูกกับหลานกับเหลนตลอดไป
ที่พึ่งบ่มี
FC ว่าอยากพังลำแม่ใหญ่จื้นเด้ว่าซั่น
คือสิลำบ่ได้ <laughs> คันว่าสุขภาพเพิ่นดีขึ้นพู้นแหล้ว
เศร้าไวๆเด้อซั่นลูกหลานยังหลายอยู่หนัวอยู่ซั่น
อืม เฮ็ดได้แล้วอยากเศร้าอยู่หั้นแล้ว
แม่ใหญ่จื้นคนเก่งว่าซั่นต้องเศร้าแน่ๆว่าซั่นจังได๋ก็เศร้าแน่นอนว่าซั่น
สาธุ
แม่ใหญ่จื้นคนเก่ง
มากินเที่ยง
คลิปนี้เราก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าเด้อท่านผู้ชม
ไปกินข้าว
พบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะให้กล่าวคำว่าสบายดี